เอาหลังนี่เบ็ดไปเสร็จเลยหลังนี่อุ้ยกลมกู้ซูครับผม ลุ้นลุ้นครับตัวเงี้ยหน่อยตัวเงี้ยครับผม เนาะ อืมหลังนี่หมูเจี๊ยบครับผม อืม หลังคือพันอุ่มยุ่งที่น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 ี่
อ๋อ
อืม โค้งคงลงเลยครับผมหลังนี่เป็นยังไงเนาะมันเนาะ
อืม
ครับผม คือมีเบ็ดเนาะตี
อืม
พามายามเบ็ดครับผมใส่ไว้แต่เบ็ดเหมือนครับแต่กินข้าวเช้าแล้วนะครับเนาะมาใส่ ตอนใส่บริทายครับผม มือกล่องโบยู
มือกล้อง ไปเก็บเห็ด
มือกล่องไปเก็บเพชรครับผม มาคนละทาง ไปมาเบิ้งบ่ได้เบิ้งตอนใส่กับเบิ้งตอนยานเหมือนกันครับผมไปลุ้นมั้งครับ
โอ้ยให้หมานกันแล้วกันดิ
อืม
<laughs> บ้าเห็ดช่วงนี้
เป็นไงหลังเนี่ย มีกิรีอยู่เถอะอืม อืมอยู่อยู่ เดี๋ยวนี่สองสามหลังอยู่ อืมปลาลูกคอกับผมน่ะ ยังหยาบอยู่แม่นอยู่ไต่ได้นี่ ไปไปกวนเพิ่น
โพดไป หลาย
อ๋อนะครับผม หวานแท้ ยังยังอยู่ครับผม
อืม
อืม อืม ห่อนวะ
ตายดิ
หายเนี่ย ห่อนน้ำเว้นห่อนครับครับ เมียกับบุทน
เอาเห็ด
โอ้ยจะเอาไงวะ โอ้หนังหน้าโดนครับผมนี่ หุยหุย
อืม
เอาแล้วเอาแล้วหุย ลุ้นลุ้นครับตัวเงี้ยหน่อยตัวเงี้ยครับผม
อืม
เนาะ เฮ้ยตัวคนฮึบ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 อุ้ย มาแล้วครับผมแต้มแรกเข้านาน หมานคว่ำตัวนี้ เนาะ
อืม
อืมใส่ถุงคนยังปลดมันว่าเอฟซีเห็นว่าอุ้ยกำขัดเลยครับ นั่น เงี้ยก็มัดบาน เดี๋ยว เดี๋ยว เงี้ยก็มัดเงี้ย
กินยังไง ก็ปากบ่
อืมนี่
อืม
นี่ กอกระผีเลย อยู่สั่งมั่งเลย ปลดออกยากบาน อ่า
หนึ่งแต้มจ้ะ
อ่า แต้มแล้วครับผม เก็บไปนี้ละ อ่ามือตัวนี้เงี้ยหมดครับ ไป
เบิดหรอ
ถึงมันครับผม
จังไดเนี่ย
โอ้งาน
จังได
เรียบร้อยครับผมยามเบ็ดยังมาแต้มหนึ่งครับ อืม
หื
แข็งอิ่มเลยครับผมตัวนี้ก็ได้นี่
ม
เราหลุมมือเสาอีกรอบนึงครับผม
แต่ว่าเหยื่อเรามันตายเนาะส่วนมากเบิดบาด
แมน เมืดเงี้ยเมืด
ต้องไปหามาเสียบใหม่
แมนครับผมไป สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
ไปครับผมพยายามเบ็ดตรงกันครับ
คือเป็นเซ่
มาแต่เสี่ยวสอนปูครับผมนี่
ๆ มันคือเหยื่อเบิด
แมนครับผม สอนปูครับไปลุยรุ่นครับผมลุยเลย หมานว่าเมื่อคืนในแต้มนึงครับผม <coughs> ยามยังวะเมื่อเสียบเงียบอีกครับ
เหยื่อเบิดเมื่อคืนตาย
นี่ครับ แมนครับ
ตายก็ตาย
มันห้อน ห้อนห้อนครับหมู่บ้านครับผม
เอาฝนบ่
อืม นี่ครับผมห้อนไม้เหรอ โกโดกีเดยผลเนี่ยเบิ้งมันเพียงไรใส่ทหาร
อ่านบ่ทำงาน
นี่หลังนี่เฮา กินกับผมนี่ไหน
มันเด้ปู
ไปขอเขายิ้มเนอะ เป็นเงี้ยไหมครับผม ไปดุนนี่ครับแรงพุ่นละฟ้ามายามอีก อืมลงทุนไปสอนปูไม่ไหมครับคุณนะโอ้ยตัวงามครับ
สดเลยสิ
อืม ไม่เลยละ เงี้ยไว้สีเงี้ยไว้คือคือสีคือคือครับผม อ้าว
ปลาบอนเลย
ปาก
แต่บ่ถือเป็ด
อืมไม่เห็นจริงๆแล้ว ได้ไปแล้ว คุณละครับมืออื่นผมจะสมกูครับผมอื่นยามตอนเช้า เก็บเงี้ยไว้ครับผม เงี้ยไว้ อืม โค้งคงงเลยครับผมหลังนี่
อ
เป็นยังไงเนาะผมเนาะ
ืม
อธิบายให้ฟังหน่อยสิอุ้ยปอไทยความตี <laughs> เป็นยังไงบ้าน ไปยุดยังไงมาจังไดเจ้านี่เฮ้ยบัว
อืม
อยู่บนเนาะก็เป็นสีเนาะ โอ้ยไปแล้วครับผม
โอ้
บ่อยู่เลย บ่ฟังฝ่าฟังไฟเนาะไปอย่างเดียวเนาะเจ้าเนาะ ฮะเสียงนี้ไหมครับ
เสียดายเด้
เอาไปถือ นี่ครับผมมาขึ้นลำอยู่นี่แหละมาขึ้นตัวหนึ่ง อู้ตัวพอดีงามแกงอิ่มนะครับมาขึ้น เมื่อไหร่ละที่แกงซื้อน้ำผสมจะแซ่บ
แม่นเขาหรือแม่นหญ้าก่อนนี่
โอ้ยจากหญ้าเขานกคุณว่าเขาดีดเขาหางมีบัดกับผมอยู่หน้าผมเนี่ย จากสิแนวเด็กกับเพิ่น ปีที่บังหันกระดำเอาก็มีฝนคือเก่า ปีนี้บ่บ่ดำว่านครับยังก็เต็มทีบอยู่ แค่สิแก่ไขจังไหนครับ
หลายคัก
ที่หนาย่านดำอยู่ครับผม
มนว่ามันใส่ไม้พุ่นบ่ปะ
คืออยู่
<laughs>
จังไหนล่ะ เก็บไว้หมดแรงหมดนะครับผม ของมันต้องใส่เวลาเนาะครับเนาะ
ใจร้อนต้องไปเหี่ยหวกพุ่นติ
แมน
แม่ขี้กระเดียน
หมดนี่กี่คือเดียนอันนี้ต้องใส่เวลาครับ ใจเย็นเสียบทิ้งไว้นี่แล้ว แต่ละคนบ่มีเวลากับผมเนี่ยนี่ หนีไปอย่างหนึ่งได้ครับผม มันถือคือลำของไงรวด
เหลือแต่กระดอก
อืม เงี้ยมเจาะ
วิธีใส่ก็แบบนี้ล่ะจ้ะ
ครับผมเกาะคือเก่า เกาะข้างๆมองโป้งๆใสๆนะครับผม ปล่อยไปเลย ครับผมเรียบร้อยแล้วครับอย่าไม่เศร้าเนี่ยครับผม ถือว่ามาเสียเงียบไปนะครับเนาะหมดแรงหมดละ
ว่ามันใส่ไม้เอาโลดติ
เดี๋ยวมาลุ้นมายันกันแมนครับ ไปเราลุ้นหมุนแรงครับผม ครับผมไปยามเบ็ดด้วยกันครับเนี่ยปูห้องใส่ใบหมูเศร้านะครับผม ไม่ใส่ใบหมูเศร้าดอกเสียบเงียบใบไม้หมูเศร้านะครับ รอบที่เดียวได้ไปตัวหนึ่งนะครับเนาะมาลุ้นกันครับ
ทำใส่ไม้ติ
แมน เป็นยังไงรอบนี่ คือบ่ คือเก่าอยู่ มันเก่ากันคือเขินแล้วเก็บจังซี่
น้ำบก
อืม อืม บุกไปใช
สิได้ค่าบ่เรา
่ จังหวะ ปุ่มคาบ่ตี โอ้ ยังคือเก่า
ยัง
อืม อืมไอ้หมูเจี๊ยบๆกับผม
อื้อหือ
อยู่บ่ทนละปุ่นปุ่นปุ่น คือบ่ดิ้นบ่
เห็นบ่
เม็ดสีลี แต่ว่าเมียบทั้งเมียบเมียบคักกันละ
อืม
เบิ่ง เห็นไหมครับ อยู่บ่อยู่บ่ เอา โอ้ยไปแล้วครับผม
โอ้
โอ้ยสาดีใจ ไอ้เงี้ยยังอยู่ กินเงินแน่แน่อยู่นี่ โอ้ยบ่กินเลยครับผมเป็นยังไงเป็นสี จะที่มืดป่า นั่นคือพันอุ้มที่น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 ี่
อ๋อ
นี่ อยู่บ่ทันละ มีอาการนะครับเด้อ คือบ่ตีไง นี่ท่านคอเขา มันไฟแล้วบ่ โอ้ยไปแล้วครับผม เห็นแต่หม่องแต่ห้อย โอ้ยเสียดายเด้อบานดิว่าสิมาเสียดายเจ้าเสียได้บาน โอ้ยเนาะ อยู่เนี่ยก็บ่ นะบ่ว่ากันเสียบเงี้ยไปครับ โอ้เสียดาย สองหลังเหรออาการมีอาการ อืม อ่า
เป็นได้
บ่ได้ชักตัวกับผมรอบนี้ครับ เราลืมมื้อเช้าแล้วผมมื้อเช้าสิ
ได้แต่รุ่นสองสองห้ลัง
อืมแมนห อยรุดแมนครับผมมื้อเช้าจึงจะมาเก็บเพิ่นครับผมไป สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดียามมื้อเช้าจ้า
ยามเม็ดครับผมว่าแต่ยามกู้เลยครับมื้อนี้ รอบนี้กู้เลย
ตอนนี้จักโมง โมงกว่า
แมนครับผม
สวยไอ้แดดแดดมัน
อ่า ถึงเด้ครับผมเมื่อคืนก็บ่ได้แจ็คตัวเห็นแต่ห้อยเพิ่นถือ
ไม่ถึงสองหลังเนาะ
แมนครับ ตูโรซีรีที่เก่าอยู่ครับผม แย่ไปเป็นแถวอยู่ บ่สิก้มเตียงได้เยอะนี่ ถือเนี่ยก็ได้ดอก
ปูยังสดๆเลย
แม่นครับปล่อยครับผม ไป
เดี๋ยวมาสอนเอาติ
มาโอ้ยมันก็ใหญ่เลยเว้ยเดี๋ยวสองหลังอยู่นี่ โอ้ยดอกบัวขาว
งามเนาะ
อืม บัวขาวบัวแดงปนกัน โอ้ยไปเสียน้องป่าหน่อยเนาะ นกเป็ดกับปี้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 อยู่ หลายเถอะ
อุดมสมบูรณ์
แม่นครับ อนุรักษ์ไว้แต่เบิ้ง
ที่ตลาดคือหลายเหรอ
โอ้ยจังน้ำเพิ่นละ เอาหลังนี่เบ็ดไปเสร็จเลยหลังนี่อุ้ยกลมกู้ซูครับผม
เฮ้ย
อยู่บนห้องเนาะพุ่น
อืม
คือดึงไปช่วงนั้น นี่เบ็ดนี่นี่ เห็นปะ นี่
เป็นท้อง
เสีย อยู่เนาะอยู่เด้ออยู่เด้อ ความหวัง เสียแล้ว อยู่คือบดิน โอ้ยไปแล้วครับผมพี่เบ็ด โอ้ยเนาะ ไปเสย อุ้ยกบถึก นี่ นี่ครับผม
อืม
เห็นไหม นี่ อืม ถือกบ อ้าว
เป็นจั่งซั้น
คือดีแต่บานดีตัวมันเป็นนี่สิ อืมนี่ครับ
อืม
โอ้ยหมานกบดีปะยังตัว
กบกินปู
กบกินปูปูกินกบ เอ้า ปูกินกบแล้วถูกต้องเอ้ยกบกินปูถูกต้องแล้วนี่ครับผม ว้ายเนี่ยแปลกๆก็มีเลยบ่แปลกเลยเนาะมันกินมันก็กินปูนี่แหละกบ
ผลขั้นมัน
อืมเอ้าประมาณนิดนึงกับมานิดนึงละเศร้านี่
บ่เคยได้จักเทื่อแบบนี้
เออนี่ ได้ขวดครับผมขวดซื้อน้ำผสมเหมือนเท่านั้นครับ ใส่ผักอีตู้เข้าไปได้ให้ใส่กัน แซ่บ เฮ้ยดีดีดีนึกว่าบ่ถือว่าอยู่สนดอก อืม มีกบส่วนตัวน้ำมูนี่
ปกติกบไปกินปูป่ะ
แม่น
อืม
ไปกินปูตัวกบ แต่เฮากินกบบาดนี่ <laughs> มากับผมลุ้นกันครับ
สุดยอด ถือเบ็ดเสย
อืม บ่มีหวัง บ่ร้อน
เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วครับผม อย่างไม่เศร้านี่ครับ
มันเขาหรือยัง
ปูทอด อืม เขาก็หยาหยานี่เขายื่นกันนั่นละเขากับหยา <laughs> นี่กับผมแนวได้ครับ ใส่กบตัวหนึ่ง สรุปรอบนี่เขาได้ปลาตัวหนึ่งกบตัวหนึ่งนะครับเนาะใส่เบ็ดรอบนี่ครับก็ถือว่าพอดีอยากได้กินนะครับเนาะ อย่างนี้แหละมันอึดถือกระลุด
ปีนี้อึดเนาะปลา
แมนเพราะว่ามันแรงโดนครับผมมันแรงบ้านผมมันแรงตกก็ตกเพราะเพราะปินนำเป็นตอนครับ ทุละช่วงลมไม่ไหวเขามันม่านก็สีหลายผมว่ามันจะสีไง <laughs> สั้นหนึ่งถือว่าพอดีอยากได้กินครับผมกบตัวหนึ่งปลาตัวหนึ่งครับเนาะ บรรยากาศยามเป็ดซ้อนเนี่ยก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณตัวลงใจครับผมแถวเรายิบจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถามมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพอกันไหมครับ
เพิ่นสูบน้ำใส่เขาคน
แม่นครับมันแรงครับผม